สวัสดีค่ะสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ในระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริการให้คำปรึกษากฎหมายแรงงานแก่นายจ้างลูกจ้างและประชาชนทั่วไปรวม ยี่สิบหก ครั้ง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ลูกจ้างยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานจำนวนหนึ่งรายสิทธิประโยชน์ที่ยื่นรวมเป็นเงินจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ติดตามคำร้องลูกจ้างและเศษจำนวน ห้า รายสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับรวมเป็นเงินจำนวน เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ด บาท เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดราชบุรีครั้งที่ สิบ เพื่อรับทราบผลการปฏิบัติงานในช่วงเดือนตุลาคมและมอบนโยบายที่สำคัญโดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมกัลปพฤกษ์อาคารราชบุรีเกมศาลากลางจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นางสาวอมรรัตน์ ปรกแก้วนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการจัดทำแผนงานด้านความมั่นคงจังหวัดราชบุรีครั้งที่สอง เพื่อพิจารณาพื้นที่เป้าหมายในการเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ของ สิบ อำเภอในจังหวัดราชบุรีและพิจารณาประกาศจังหวัดราชบุรีเรื่องพื้นที่เป้าหมายในการเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีนายอังกูลศรีลาเทวากูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุมณห้องประชุมแม่กลองชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ประชุมชี้แจงแผนปฏิบัติงานและตัวชี้วัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อมอบหมายให้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานและถ่ายทอดตัวชี้วัดให้กับเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีณห้องประชุมชั้นสองสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์ พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้นายภาคภูมิเติมอารมณ์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการและเจ้าหน้าที่ร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟโดยมีนายคิมหันตันตสกุลวงศ์เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์และเป็นประธานในการฝึกซ้อมดับเพลิงณสถานีบริการก๊าซธรรมชาติหลักปตท.สาขาราชบุรีเลขที่ตั้ง หนึ่งศูนย์เก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ สาม ตำบลท่าราบ อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบหก
เท่าเทียม
นางโสภาเกียรตินิริชาผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานให้กลุ่มแรงงานเพื่อสังคมนำโดยนายชาญศิลป์ทรัพย์นนหวายและกลุ่มตัวแทนลูกจ้างเข้าพบเพื่อติดตามความคืบหน้าและหารือประเด็นด้านแรงงานกรณีการปิดกิจการของสถานประกอบกิจการในจังหวัดราชบุรีโดยมีนายไพรัตน์พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีได้ชี้แจงทำความเข้าใจข้อกฎหมายตอบข้อซักถามและรับฟังข้อร้องทุกข์จากกลุ่มแรงงานเพื่อสังคมณห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้นหนึ่งอาคารกระทรวงแรงงานเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไพรัตน์พรหมจีนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรีมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ร่วมประชุมชี้แจงการรายงานผลการปฏิบัติงานในระบบคอมพิวเตอร์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพื่อชี้แจงขั้นตอนในการบันทึกผลการปฏิบัติงานในระบบคอมพิวเตอร์ผ่านระบบทางไกลสื่ออิเล็กทรอนิกส์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมชั้นสองสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดราชบุรี
กสรกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานของประชาชน หน่วยงานกสรมี